สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารัก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทีมหลังบ้านแล้วก็ เอฟ ซี เด็กๆแก๊งซีก้านะครับผมนะ สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศทุกท่านนะครับผมเนาะที่น่ารักก็ยังให้กำลังใจกันอยู่ แล้วก็หวัดดี เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคนครับผมหวัดดีครับผมชาวเจ้ากาแฟ เหนียวไก่นะ นี่ครับผมเรามาดูเด็กๆนะครับผมเนาะ ไม่ตกครับผมเมื่อคืน มองอะไรฮะ น้องมองอะไรฮะฮะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด ครบครับผม แข็งแรงแล้วนะครับยิ่งใหญ่ก็แข็งแรงแล้วนะครับนี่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 แม่ก็เลียอยู่ครับ มีข้าวนอนบายใจนะครับผมเนาะ นี่น้องรักความสะอาดเหรอ ดีดีเลี้ยงลูกดีนะครับกอกเลยนะครับสะอาดนะครับ เราอย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ว่ามัน ขยะแขยงนะครับแต่จริงๆธรรมชาติแบบนั้นครับ ดูความสะอาดนะครับ แต่ก็มีนะครับบางตัวก็ไม่ต่ำนะ แต่นี่ยอมรับว่าดีที่เยอะต่ำครับผม หรือว่าตรงท่านลงเดีย ทำความสะอาดก็ออกจากเกลียงเลยครับดีดี ก็มี เอฟ ซี นะครับ ตักมาอยากได้ลูกม้านะครับเอาสีดำตัวผู้นะครับพอบอกสีดำตัวผู้ไม่มีก็บอก อ่าเอาสีดำตัวเมียก็ได้ครับตักของบ้านนางก็พอลุงเดียวบอกว่าเออ ตักไปหาปออีกอืมเงียบ เกลือนี่แจ้งไว้เลยนะครับจากทางนี้นะครับผมเนาะลุงเดียคือเลี้ยงดูแลให้นะครับ ส่วนพ่อเอกจะตัดสินใจแบบไหนอะไรยังไงนะครับสิทธิ์กล้าจะตีพ่อเอกนะครับผมเนาะ อืมอืมอืมดู อืม นี่ยิงใหญ่นอนเอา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 แล้วเอาแล้วเอา เอากันเข้าไปเอาเอาไปกวนเปื่อนนะ อืม อืมอืม อืม อืม นี่ครับยิงใหญ่เรานะครับอ้วนทวนแล้วนะครับผมเนาะ เอาละโชว์แรงปะทะเพื่อนได้แล้วทีนี้ สู้แรงปะทะก็ได้แล้วเนาะ นี่กินอิ่มนอนหลับครับ ยังไม่ปล่อยดีๆกันนะครับผมนะเดี๋ยวให้เขา ให้ลูกตื่นแล้วก็ให้นมลูกสักรอบก่อนนะดีๆนะก่อยออกไป นะเอากับผมให้ดีๆให้นมลูกสักรอบนะ สักพักเดี๋ยวก็ปล่อยออกไปครับผม นี่ครับผมความบันเทิงนะครับกำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม เด็กๆเริ่มจะแข็งแรงกันทุกวันนะครับ เด็กๆเริ่มจะแข็งแรงกันทุกวัน สนุกแล้วครับผมทีนี้ ทุกคนยังไม่ตื่นนะครับผมเนาะ ทุกคนยังไม่ตื่นแต่ว่าลุงเดียชินเสียแล้วครับผม เราตื่นแต่เช้ามืด จนชินครับผม เมื่อคืนลุ้นกันนะครับผมว่าตก แล้วก็คิดว่าตกแน่ทุกคนก็คิดว่าตกแน่ครับ ไม่ตกครับแต่คืนแรกที่ตกไม่คิดว่าจะตกครับ ในดันตกเอาตกเอาครับ โอ้ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ เอฟ ซี แป๊บเดียวครับผมใจสุดสัปดาห์อีกแล้ว เวลาไม่เคยรอใครครับผม แต่ถ้าใครรอเวลาบางคนก็ถูกครับผม ลูกชายบุญรอดเราโอ้ย อืม อืมดูครับ อืม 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 นั่นนะคือไม่ใจทรมานเขาเหมือนกับเชอรี่นะครับผมนะ นั่นคือ ลุงเดียคือให้เขาเดินลำบากนะครับสักพักครับ หลายรถนี่เริ่มเริ่มชำนาญแล้วครับผมโซ่ แต่ไม่อยากจะใช้ แกลลอนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมเนาะ อย่างดูพฤติกรรมกันครับ แต่คือต่อหน้าลุงเดียนคือไม่กล้าครับผม แต่พอหลับลั่งนี่แหละครับ อ่า ไม่รู้ไปไหนมากับพอก็ครับ โอเคครับผม เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เดี๋ยวจัดการรถก่อนครับไปไหนมา อย่าลืมนะครับติดตามจองโรงเรียนด้วยนะครับผมนะฝากติดตามจองด้วย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ แล้วก็เฟซครับผม ธรรมดาโลกไม่จำนะครับผมนะก็ไปกดติดตามกันได้นะครับก็อีกช่องทางนึงนะครับจะอัปเดต แล้วก็ลง คลิปลงคลิปเรียวได้นะครับเป็นเก็บเป็นปลาเป็นที่ระลึกเข้าไปติดตามกันได้นะครับเป็น เก็บภาพความสวยงามความน่ารักนะครับเอาไว้ในความทรงจำนะครับผมนะ ไม่ว่าเด็กๆแก๊งซี่ก้าน้องอุ๋งอิงหรือทีมลังบานหรือเกิดอะไรลังบานนะครับผมนะจะเก็บเอาไว้ก็เข้าไปดูได้ครับผมไปกดติดตามได้อะไรกับฝากนิดนึงนะครับ ครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม